嘘なってた胸の音揺さぶっても聞こえないこぼれ落ちた
ณสถาบันชิงชานแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดออกมาว่า เมื่อ2 ปีก่อนข้าได้บอกกับเจ้าไปแล้วว่าพลังกายของเจ้าน่ะอยู่แค่ขั้นเริ่มต้นมีแค่ต้อง ฝึกวิชาเกินกินท่องนภาเท่านั้นถึงจะยกระดับพลังของเจ้าได้ ฝึกด้วยวิชานี้ซะแล้วขั้นหลอมกายของเจ้าจะมีพลัง ไม่ต่ำกว่า100,000 จิน ฮ่าฮ่า100,000 จินงั้นหรอ พระเอกของเรานั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ขั้น หลังหลอมกายนั้นเต็มที่ก็มีแค่10,000 จินเท่านั้น ถ้าหากมากกว่านั้นคงจะเหลือเชื่อเกินไป พระเอกของ เรื่องผู้สง่างามนามว่าเต้าหลิน เอ๊ะ ตื่นได้แล้ว การแนะนำตัวก่อนหน้านี้เป็นเพียงความฝันของเต้าหลินเท่านั้นฮะ แล้วนางก็ได้พูดต่อไปอีกว่า เจ้าจะนอนไปถึงเมื่อไหร่กันฮะ ถึงตาเจ้าแล้ว รีบไปทดสอบพลังซะ นี่เจ้าได้ยินที่ข้า พูดหรือไม่ ฮะ จากนั้นพระเอกของเราก็ได้พูดเฮฮ่าฮ่า ทันใดนั้นก็มีเสียงเพื่อนร่วมห้องของเขาพูดขึ้นมาว่า นั่นมันมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องความไม่ได้เรื่อง ไม่รู้ว่าจะเอามันไปทดสอบ พลังทำไมเสียเวลา2 ปีที่ผ่านมาแม่งก็หลับอยู่ทุกวัน จนมันได้รับฉายาเทพแห่งการนอนหลับไปแล้ว จากนั้นพระเอกของเราก็ได้เจอหนังสือเล่มหนึ่ง เมื่อตื่นขึ้นมาเราก็ได้พบกับตำราเคล็ดวิชาเกินกินท่องนภา แต่มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยที่ตำรา วิชาจะไปอยู่ตรงนั้นได้ จากนั้นตัดภาพมาที่ เชียนหลินพลังกาย10,000 จิน พลังกายนี่มันอะไรยิ่งไปกว่านั้น ในอีกครึ่งเดือนข้างหน้าสำนัก ชิงเฉินจะเปิดรับศิษย์ใหม่ เชียงหลินจะต้องเป็นที่จับตาอย่างแน่นอน ขั้น หลอมกายนั้นมีความเกี่ยวโยงกับพลังกาย ยิ่งพลังกายมากเท่าไหร่ก็จะมีโอกาส ประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น เมื่อมีพลังกาย ถึง 10,000 จินก็จะสามารถฝึกวิชาขั้นต่อไปได้ ฮึ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับข้า ส่วนแกมันแค่ขยะ แม้แต่ เย่ยวินยังตบมือให้กับข้าฮ่าฮ่า แม้แต่เย่าหวินยังตบมือให้กับข้าเลยฮ่าฮ่าฮ่า เย่าหวินนั้นเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของสถาบัน ชิงชาน แต่ตอนนี้ยังไม่มีผู้ใดพิชิตใจนางได้ ความเป็นมาของนางเอกนั้นก็ไม่ธรรมดา ซึ่งก็ยังคงเป็นที่สงสัยว่าทำไมนางถึงมาอยู่ที่นี่ ว่าไงเทพแห่งการนอนหลับ ทำไมนายยังไม่ไปทดสอบอีกฮะ เออก็ได้ ทันใดนั้นก็มีสายตาเข้ามาจดจ้องพระเอก เขาก็ได้เดินขึ้นไปที่สนามทดสอบ แล้ว ก็มีคนพูดกับเขาว่า แกจะชกหินงั้นหรอข้าว่าแกไปชกหมอนยังจะดีกว่า ฮ่าฮ่า ไอ้คนไร้น้ำยาแกรีบแสดงความโง่เข้าเร็วๆ จากนั้นพระเอกของเรานั้นก็ได้คิดในใจว่า ไม่ว่าใครก็มองข้าเป็นตัวตลกทั้งนั้นแหละ อาจารย์เขาก็ได้ร้องออกมา เพราะ มี คนดึงเขา มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย เมื่อไรเจ้าจะเลิกทำตัวไร้ค่าแบบนี้เสียที เจ้ากลับไปซะ อาจารย์ทุกท่านอย่าไปสนใจเขาเลยค่ะ ข้าก็ว่างั้นแหละ เด็กคนนี้ช่างไร้ค่าจริงๆ อาจารย์ข้าขอโทษ ในโลกนี้ใครก็ตามที่ไม่สามารถ เป็นผู้ฝึกยุทธได้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับขยะไร้ค่า ที่เราไม่สามารถฝึกมันได้ เพราะเรามักจะหลับโดยไม่รู้ตัว กลืนกินท่องนภา ข้าจะเดิมพันกับมัน จากนั้นตัดภาพมาที่ ท่านพี่เต้าหลิน เพื่อนวัยเด็กของเขานั่นเอง ว่าไง หวังหยา ท่านพี่ ได้เอามันมาด้วยไหมคะ ข้าให้เจ้ายืมเล่นได้แค่ 2-3 วันเท่านั้น ไม่อย่างนั้นพ่อข้าจะโกรธเอา หวังหยาก็ได้พูดขอบคุณค่ะท่านพี่เตาหลิน แม้ว่าหวังหยาจะย้ายออกจากเขต ยากไร้เมื่อ2 ปีก่อน แต่พวกเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันท่านพี่ ท่านพี่ไม่ต้องสนใจคนอื่นจะพูดยังไงหรอกค่ะ ยังไงหวังหยาก็จะอยู่ข้างท่านพี่ แล้วนางก็พูดต่อไปอีกว่า แล้วถ้าพวกเราได้เข้าสถาบันชิงเชิญ ด้วยกันได้ หวังหยาก็จะเป็นผู้หญิงของท่านพี่ พระเอกของเราก็ได้พูดไปว่านะนะแน่นอน จากนั้นเขาก็ได้ส่งหินนี้ให้กับหวังหยา
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。